ก็รับด้วยหินแล้วก็กรีดด้วยไอ้นี่แหละไอ้หนังสะบัดหนัง ก็คือไม่ใช้เครื่องมือ นะครับ เครื่องมือไฟฟ้าที่ใช้ก็คือหินเจียลูกหมู4 นิ้ว ตะไบ ค้อน3 อย่างก็สามารถที่จะจบงานได้นะครับหวานหวานเจี๊ยบ
คมหวานมากครับ อันนี้ยังกับ
ไม่เคยเจอมีดอะไรคมคามือขนาดนี้มาก่อนเนี่ย
นี่ ผม
ฟังนะเอาให้มันเต็มที่มันจะได้รู้
จะฟันเฉียง
ต้องมีแรงเปิดหน้าให้กว้างหน่อย
เอาแล้วนะ
โอเคนั่น
เปิดให้กว้าง
นั่น
โอเค
ปึ๊บโอ้โหแจ๋ว
เรียบร้อยผม
ไหนหยิบมีดให้ไอ้นี่ให้ดูหน่อยเทียบขนาดกับมีดเนี่ยมั่งโอ้ได้ท่อนหนึ่งนะโอเคสวยอยู่ดีมีสุขนะโอเคแล้วเดี๋ยวว่าเราไปลองเทสกรีดกระดาษอีกครั้งหนึ่งนะ
ต่อเนื่องด้วยการกรีดกระดาษแต่ว่า
ทำเองอะไรเองเห็นไหม
คมมันมึนไอ้คมมันมือคมมันดีครับ